สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ Black Desert นะคะ กับแพทอัปเดตนะคะ แล้วก็กิจกรรมประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 เด้อเอาละค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ดีมากๆเลยค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมแล้วก็ต้องไปดูแพทอัปเดตก่อนแล้วก็ไปดูกิจกรรมกันนะคะ ไปเลยค่ะฟิว หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ID Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ URL ไปเท่านั้นเอง สามารถสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ หากใครงงหรือจะดูคลิปที่แม่บ้านเคยสอนไว้ก็ได้นะคะ สำหรับเรทราคานะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลย ถ้ายังไงก็รบกวนสอบถามทางร้านก่อนด้วยนะคะ ว่าราคาตอนนั้นจะเป็นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางทีก็จะมีราคาที่ขึ้นขึ้นลงลงบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ช่วงไป แล้วก็ร้านนี้นะคะ ยินดีตอบคำถามสำหรับทุกคนเลยแม่บ้านจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้ในใต้คลิปเลยนะคะ สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ LINE แอดเลยนะคะ ถ้ายังไงก็ขออนุญาตฝากร้าน Super Special Shop ไว้ด้วยนะคะ ทุกคน เนื้อหาวันนี้นะคะ ก็มีการปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนผู้ครองอำนาจเอดาน่านะคะ ก็คือจะเป็นการที่เรา ลงบอสของเอเดเนียแต่ละสัปดาห์นะคะ โดยแต่ละตัวมันจะมีปราสาทของมันใช่ไหมเขาก็มีการปรับเปลี่ยนกฎเรื่องการท้าทายบัลลังก์นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนให้สามารถท้าทายบัลลังก์ปราสาทอื่นได้แล้วนะคะ โดยตอนแรกปกติมันจะท้าทายกันไม่ได้เนาะ แล้วก็คนที่เป็นเจ้าของปราสาทนะคะ จะต้องใช้หลักฐานท้าทายเอดาน่าด้วยนะ หากคุณลืมคุณก็จะไม่สามารถเข้าร่วมได้นะคะ ก็คือตามปกติตอนแรกเลยก็คือเหมือนกับเข้าร่วมได้เลยสำหรับคนที่เป็นเจ้าของปราสาทเนาะ ตอนนี้ก็คือปรับใหม่เด้อ มีการปรับเปลี่ยนให้ได้รับการลงโทษนะคะ หากใช้ไอเทมหลักฐานเอดาน่าแล้ว เมื่อคุณถูกเลือกให้เป็นผู้เข้าร่วมเนี่ย แล้วคุณไม่เข้าร่วมนะคะ ก็หากถูกลงโทษก็จะไม่สามารถเข้าร่วมได้ใน4ครั้งถัดไป แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของปราสาทอยู่แล้วอะแล้วไม่ได้เข้าร่วมก็ไม่เป็นอะไรนะคะ อ๋อ เอาง่ายๆก็คือโอเค เพราะว่าอย่างแม่บ้านก็กดนะ แต่ไม่ได้มาดูไงว่าตัวเองได้รับเลือกหรือเปล่า แสดงว่าบางทีมีคนกดไปแล้วก็เหมือนกับไม่มาอะไรอย่างเงี้ยละมั้งคะ แต่แบบบางทีมันต้องมานั่งลุ้นไง อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครลงเราไม่ได้คิดจะเข้าร่วมหรือขี้เกียจนะคะ ก็ เอาหลักฐานแห่งเอดาน่าเนี่ยไปขาย NPC ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ราคา 30M ซึ่งโอเคได้ เดี๋ยวฉันเอาไปขายจบ <laughs> อ่ะ ต่อไปมีการรีเซ็ตจำนวนคะแนนสะสมของกลุ่มสนทนานะคะ วันนี้ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนไอเทมดวงดาวแห่งเอฟิเลียนะคะ วันนี้นะคะ ก็คือเมื่อก่อนนะมันจะครอบครองได้ตลอดใช่ไหม ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนเป็นมีระยะเวลา 7 วันแล้วนะคะ โอเค แลกเปลี่ยนสินค้าระดับหนึ่งนะคะนี่เขาก็บอกอธิบายว่าช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการนำรายการพวกนี้ออกไปบางส่วนนะคะประมาณนี้ ตุ๊ดๆๆๆก็เลยมีการปรับเปลี่ยนเสียการแลกเปลี่ยนสินค้าระดับหนึ่งเข้ามาใหม่นะคะอะไรประมาณนี้ในแผ่นดินใหญ่เนาะ บางอย่างก็บอกว่าเนี่ยมีการระงับนะคะมีการระงับออกไปด้วยนะคะสรุปเทรดบกเราจะกลับมาไหมนี่ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะอันเนี้ยเพราะว่ามันต้องบอกว่าเทรดบกมันหายไปนานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไปทำอย่างอื่นแล้วกันนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ พื้นที่ล่าเอดาเนียนะคะมีการปรับปรุงจำนวนอัตราการ drop ที่ปราสาทออบิต้าเทเนบราอุมและเจฟิโลสนะคะ ก็จะเป็น โกเลมสิงโตแล้วก็น้องกบนะคะก็คือจะเป็นพวก380ขึ้นไปนะคะฝั่งเอดาเนียเนาะก็มีการปรับให้ drop แหวนเดโบเยอะขึ้นต่างหูเดโบเยอะขึ้นนะคะประมาณนี้ โอเคแล้วก็มีการเพิ่มอัตราการปรับสีวาดรูปทิวทัศน์ของเอลล่าเซอร์บินให้เยอะขึ้นนะคะในตามสถานที่ที่มันต้องไปประมาณนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนระยะการต่อสู้ของพลทหารไม้หอกนะคะ ให้ปรากฏตัวกว้างขึ้นบลาบลาบลาไล่ล่าศัตรูได้ไกลกว่าเดิมนะคะระดับแปะ90โอเค ต่อไป มีการย้ายตำแหน่งเพรูเจียนะคะผู้จัดการแลกเปลี่ยนการค้าที่เกาะไททาริกนิดนึงนะแค่นั้นแหละประมาณนี้ ปรับเปลี่ยน UI preset รวมนะคะประมาณนี้ ไอ preset รวมนี่ก็ไม่เคยได้ใช้เลย <laughs> โอเคต่อไป ตอนนี้การแข่งขันอาชาก็สิ้นสุดลงแล้วเจะตุ้ยการแข่งขัน master class สิ้นสุดลงแล้วนะคะก็เลยปรับเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟอาชา2เป็นอาชานิรนามเหมือนเดิมนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ patch วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันนะคะกิจกรรมค่อนข้างน่าสนใจหลายอย่างเลยไปดูพร้อมๆกันเลยไปฟิว ลดราคาฤดูเก็บเกี่ยวสูงสุด 70% นะคะวันนี้ง่ายๆก็คือลดราคาแพ็กเกจและ bundle นั่นเองนะคะแพ็กเกจเนี่ยก็เหลือแค่แบบ60 บาทแล้วก็แพ็กกลางเหลือ500 บาทแพ็กใหญ่ 1,000 บาทนะคะโดยปัจจุบันนะคะอย่าลืมว่าแพ็กเกจนะคะซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะคะก็คือถ้าคุณซื้อแพ็คเล็กไปแล้วไม่สามารถอัปเกรดเป็นแพ็คใหญ่ได้แล้วนะคะอันนี้ก็ต้องแจ้งก่อนฉะนั้นค่ะใครซื้อแพ็คใดแพ็คหนึ่งไปแล้วนะคะของแพ็กเกจก็จะไม่สามารถซื้อแพ็คอื่นได้อีกนะคะแล้วก็โดยปกติเขาจะรีประมาณปีละครั้งเนาะแต่ของปีนี้ไม่รู้รีไปหรือยังอาจจะต้องรอเป็นปีหน้านะคะทีนี้ถ้าใครอยากจะซื้อเพิ่มเติมก็ต้องมาซื้อเป็น bundle แทนนะคะซึ่ง bundle ก็คล้ายๆกับแพ็กเกจเนี่ยแหละนะซึ่ง bundle ซื้อได้ทุกอันนะคะไม่ว่าคุณจะซื้ออันไหนก่อนก็ตามนะคะสำหรับแพ็ค bundle สามารถซื้อได้หมดเลยเนาะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะส่วนใน stream จะเริ่มวันที่14นะคะก็คือพรุ่งนี้เนาะใน stream จะช้ากว่าวันหนึ่งนะคะ ต่อไป เขาแจ้งนะคะว่าเหรียญตากิจกรรมบางส่วนจะถูกเปลี่ยนเป็นเหรียญตาตอบแทนนะคะในวันที่ 11 ธันวาคม อันนี้ก็อย่าลืมนะคะเพราะเขาแจ้งตลอดคือจริงต้องบอกว่าอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเผื่อใครไม่รู้นะคะ คือเหรียญตากิจกรรมทุกๆอย่างอะค่ะ เวลาประมาณครบประมาณ6เดือนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีการ แปลงเหรียญตาให้เป็นเหรียญตาตอบแทนนะคะหากคุณไม่ได้แลกซึ่งก็คืออันนี้เขาก็เลยมาเตือนนั่นเองนะคะว่าวันที่ 11 ธันวาคมเนี้ยจะมีการเอาเหรียญตาพวกเนี้ยของกิจกรรมที่ผ่านมานะคะแปลงเป็นเหรียญตาตอบแทนนั่นเองเนาะทีนี้ถ้าเกิดใครดองไว้อยู่หรือลืมแลกก็ไปแลกซะนะคะก็จะมีเหรียญตาหอยประกายทะเลเหรียญตากระซิบเอเดเนียเหรียญตาสำเร็จบทเรียนพระฤดูใบไม้ร่วงเหรียญตาฟักทองเหรียญคำแนะนำของบาปิดผนึกสู่บวกศูนย์นะคะ เอาง่ายๆอะค่ะเหรียญตาอะไรที่คุณดองไว้กิจกรรมภายในปีเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยถ้ายังไม่ได้แลกไปแลกให้หมดนะคะเพราะแต่ถ้าแม่แบบมันเหลือเศษหรืออะไรก็ปล่อยไว้ก็ได้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ทีต่อไปพรของพระจันทร์เปล่งประกายในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะถึง4ธันวาคมก็ ในร้านค้าเพร์ลนะคะ UI พรพระจันทร์อ๋อโอเครู้แล้วอะไร เอาง่ายๆก็คือใช้เพร์ลนะคะแล้วจะได้รับของเพิ่มนั่นเองก็คือแบบได้คูปอง 10% ได้คัมภีร์พรโอมูลได้กล่องเลือกการเดินทางเจตระอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีตั้งแต่200 เพร์ล 1,000 เพร์ล 2,000 เพร์ล 3,500 เพร์ล 5,000 เพร์ล 6,500 9,900 13,900 นะคะแล้วก็ 18,500 อันเนี้ยสำหรับคนที่ใช้อยู่แล้วง่ายๆก็คือคุณใช้ก็คุณก็จะได้เพิ่มไปนะคะเหมือนเป็นโบนัสนั่นเอง ต้องใช้นะไม่ใช่เติมมาทุกคนย้ำก่อน กิจกรรมโบนัสพรพระจันทร์อันนี้คือต้องใช้นะคะก็คือต้องซื้อนะคะซื้ออะไรก็ได้ในร้านค้าเพร์ลนะคะมันถึงจะได้นะไม่ใช่ว่าเติมเงินเข้าไปแล้วจะได้ไม่ใช่นะคะต้องใช้นะคะ ซึ่งของรางวัลเนี้ยจะ reset ได้ทั้งหมด4ครั้งนะคะก็คือสมมติว่าใครแบบสายป่าเลยนะคะก็เติมวนไปนะคะ 18,500 เพร์ลหรือว่า 18,500 บาทก็ใช้วนไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะให้เขาก็จะให้ของต่างๆพวกนี้มาเด้อ ซึ่งก็จริงๆรวมๆแล้วของดีนะคะซึ่งอันนี้ถ้าหากว่าใครแบบอุ้ยผมจะเป็นต้องเก็บไหมคือต้องบอกว่าถ้าคุณจะใช้อยู่แล้วอะค่ะก็คือซื้อหนูซื้อนี่อย่างเงี้ยอะก็ไปเอามาแต่ว่าไม่จำเป็นต้องแบบโอ้สะสมให้ถึงนะคะมันไม่ได้แบบโหอะไรขนาดนั้นเนาะโอเค ต่อไปกล่องจัตุรัสของชาคาทูร้านซิลเวอร์ที่ร้านซิลเวอร์นะคะกล่องเนี้ยเอาง่ายๆคือกล่องสุ่มแสนคอนนะคะถ้าคุณได้อะนะ น่ะเขามาขายให้นะคะในราคา 1,000 M นะคะ ซื้อได้สูงสุด 10 อันต่อสัปดาห์เท่ากับว่าถ้าใครจะซื้อคุณต้องหาเงิน 10,000 M มาซื้อนะคะต่อสัปดาห์เพราะว่ามันจะ reset วันที่วันอาทิตย์นะคะ 5 ทุ่ม มีเวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะอันนี้กล่องนี้ถ้าถามว่าคุ้มไหมเอาจริงพูดยากค่ะเพราะว่าถ้าคุณได้ครอนมากกว่า350ขึ้นไปอ่ะมันก็คุ้มอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดครอนถ้าเกิดเราได้แบบดวงกุดอ่ะเราได้น้อยเราได้แบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็กุดนั่นแหละ แต่ของรางวัลของใหญ่มันอ่ะคือมันก็น่าลุ้นอยู่นะเพราะว่าแบบมันมีเฟลสแต็ก300มีหินคอน 10,000 30,000 100,000 อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นั่นแหละค่ะ ทางนี้ทางนั้นมียาถาวรด้วยนะ อันเนี้ยก็คือ มันมี2กล่องเนาะมันจะเป็นกล่องสมบัติกับกล่องผจญภัยนะคะถ้าได้กล่องสมบัติเนี่ยค่อนข้างจะแบบดีหน่อยดูการันตีได้น่าจะได้หินคอน10,000ก้อนแต่ก็ออกยากนั่นแหละอะแต่ว่ากล่องผจญภัยเนี่ยหินคอนน้อยสุดคือ350ก้อนนะคะก็ค่อนข้างจะแบบ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้าถามว่าน่าสนใจที่จะลองไหมก็ดวงล้วนๆนะถ้าคุณจริงๆแต่ถ้าเป็นแม่บ้าน ถ้าเธอถามว่าฉันจะลองไหมฉันน่าอาจจะลองอาจจะหาเงินหมื่นมาซื้อนะคะเพราะว่ามันน่าสนใจคือถ้ามันได้โผล่ขึ้นมามันก็ดีนะแต่ไม่รู้เหมือนกันจะได้หรือเปล่า แต่ว่ากล่องเนี้ยมันแจกอยู่ในกิจกรรมนะคะมีทั้งหมด5กล่องนะคะจากกิจกรรมแจกออนไลน์3อันแล้วก็แลกด้วยเหรียญ2กล่องนะคะ อันนี้ก็มาเพิ่มเติมก็ ถ้าใครไม่มีงบจริงๆเอาง่ายๆคือถ้าใครแบบคิดว่าการหาเงินหมื่นของคุณอ่ะมันยากก็ไม่แนะนำนะคะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยหมื่นเดียวเองซื้อเลยก็ซื้อเพราะถ้าถามแม่บ้านก็คือมันก็คุ้มนั่นแหละแต่อย่างที่บอกย้ำอีกทีนึงว่า คุณมั่นใจในดวงคุณหรือเปล่า <laughs> ว่าฉันเปิดมา2กล่องฉันก็ได้350คอนแต่แบบฉันก็อยากเปิดอยู่ดีว่างั้นก็ได้อะต่อไป ของสนับสนุนเพิ่มเติมจากคาทูทูครั้งที่1นะคะเป็นกิจกรรมเด้ออันนี้ก็กิจกรรมของสนามรบแดงสงครามฐานครอบครองและห่อเบลกามอสนะคะในที่สุดนะคะหัวใจเบลก็น่าจะเริ่มเยอะขึ้นแล้ว <laughs> อ่ะสนามรบแดงนะคะอันแรก ดูก่อนมันมีหลายอันเหลือเกินอ่ะก็คือลงสนามรบแดงนะทุกคนจะมี quest ให้ทำแล้วก็ได้รับหลักฐานแห่งสนามรบนะคะ25อันเมื่อชนะถ้าแพ้ได้10อันเด้อ แต่ว่าได้รับรางวัลจาก quest เนี่ยได้เงิน200M นะคะแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาน้ำหอมทะเลลึกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปลงกันนะคะ แล้วก็มี quest ให้ได้รับหินคอน500ก้อนด้วยนะคะโอ้ อะไปลงก็ได้ <laughs> อันนี้จะเป็นตระกูลละ1ครั้งนะคะสำหรับหินคอน500ก้อนนะคะก็เดี๋ยวแม่บ้านลงไปกิ้งกิ้งกิ้งเอาละกัน <laughs> อ่ะต่อไป คือจะทำให้ดีที่สุดเลยแหละ รางวัลสงครามฐานและสงครามครอบครอง2เท่านะกิจกรรมนี้นะคะถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนโดยที่ของเนี่ย เอาง่ายก็คือลงวอนั่นแหละทุกคนได้รับ2เท่าไปเลยทั้งสงครามปราสาทด้วยนะคะแล้วก็สงครามปกตินะคะ โดยของรางวัลทุกอย่างอ่ะไอ้โบนัสเพิ่มมันจะถูกส่งมอบวันที่ 20 พฤศจิกายนนะคะ โอเคต่อไปรับห่อเบลกับกาหัวใจรับห่อเบลแล้วห่อกามอสเพิ่มเติมนะคะช่วงนี้ไปตีบอสเบลกับกามอสนะคะจะได้รับเพิ่มอีก1อันนั่นเองนะคะก็ขอให้ทุกคนได้หัวใจเบลกันเยอะๆสาธุตอนนี้หัวใจเบลขาดแคลนเหลือเกิน <laughs> โอเค กิจกรรมต่อไปนะคะถ่ายภาพเพื่อนซีกับผู้ช่วยของตัวเองนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการ กิจกรรมของผู้ช่วยส่วนตัวนั่นเองทุกคนรู้จักผู้ช่วยส่วนตัวหรือยัง <laughs> จริงๆถ้าถามว่าผู้ช่วยส่วนตัวคืออะไรก็ไม่ได้มีอะไรเลยก็คือเป็นการแต่งตัวให้เมดของเรานั่นเองนะคะสำหรับสายแฟชั่นโดยเฉพาะเนาะถ้าใครไม่ได้เป็นสายแฟชั่นหรือรู้สึกว่ามันไร้สาระก็ข้ามไปได้เลยนะคะซึ่งก็ถ้าเกิดใครแต่งตัวอยู่แล้วหรือว่ามีอะไรให้น้องเมดอยู่แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับเมดของเรานะคะบาบาบราทำท่าทางร่วมกันได้แล้วก็เอาไปลงในเว็บบอร์ดเนาะแล้วก็ หรือเริ่มติดแฮชแท็กอะไรใดๆด้วยนะคะ แล้วก็จะได้รับคัมภีร์เพิ่มจากการ drop item 5 อันนะคะหนังสือลับของฟอริน1อันเอ้ย5อันรางวัลกิจกรรมนี้จะถูกมอบให้ตระกูลละ1ครั้ง อันนี้ขอประท้วงหน่อยแจกน้อยไปหน่อยนะ <laughs> จริงๆหินคอนสัก100 ก้อนก็ได้ปะ <laughs> เขาแจกเป็นแค่แบบ เป็นใบคูณเฉยๆเองอะซึ่งการซื้อชุดให้ maid อะค่ะมันเสียเงินจริงนะหากคุณไม่มีชุดอยู่แล้วอะเข้าใจใช่ไหม แต่ถ้าเรามีชุดอยู่แล้วก็คือใช่เสียเงินในเกมไงแต่ว่า กิจกรรมนี้ขออนุญาตตินิดนึงนะคะเพราะว่าไม่ค่อยจูงใจเท่าไหร่ แต่ว่าก็รู้เลยว่าแค่ถ่ายรูปมาลงอะแต่แบบมือนั่นแหละเข้าใจใช่ไหมทุกคนก็โอเคอ่ะต่อหมดแล้ววันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะใครอยากช่วยสนับสนุนช่องก็โดเนทมาได้เลยนะคะอยู่ใต้คลิปนะคะหรือว่าจะสมัครสมาชิกช่องก็ได้นะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อทุกคนบ๊ายบาย